สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง Windows 8.1 แบบ clean ซึ่งวิธีนี้เหมาะสำหรับในกรณีที่คุณต้องการลง Windows ใหม่ และต้องการล้างข้อมูลระบบเก่าออกจากเครื่องทั้งหมด โดยผมจะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้ง Windows 8.1 ด้วยโปรแกรม Media Creation Tool สอง นำไฟล์ติดตั้ง Windows ลง U S B Flash Drive และ สาม การติดตั้ง Windows 8.1 เริ่มจากขั้นตอนแรก ให้ดาวน์โหลดโปรแกรม Media Creation Tool โดยเปิดเว็บเบราว์เซอร์ไปที่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง และกดที่ปุ่ม Create Media กด Save File เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้รันไฟล์ได้เลย ที่หน้าแรกของโปรแกรม เลือกภาษา Edition และ Architecture ของ Windows ที่ต้องการดาวน์โหลด ในตัวอย่างนี้ ผมเลือกภาษาอังกฤษ Professional Edition และ Architecture หกสิบสี่ บิต และกด Next จากนั้นเลือกว่าจะดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งไปยัง U S B Flash Drive เลย หรือดาวน์โหลดเป็นไฟล์ I S O Image ผมเลือกดาวน์โหลดเป็นไฟล์ I S O เพื่อที่ว่าจะเก็บไว้ใช้ในภายหลังได้ และกด Next เลือกว่าจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหน ผมแนะนำให้ตั้งชื่อไฟล์ตามข้อมูลของ Windows ที่คุณได้เลือกในขั้นตอนที่แล้ว และกด Save ในตัวอย่างนี้ใช้เวลาดาวน์โหลด Windows 8.1 และบันทึกลงเป็นไฟล์ I S O Image ประมาณ ห้าสิบ นาที และไฟล์ติดตั้งนี้มีขนาดประมาณ สามจุดสาม กิกะไบต์ ต่อมาขั้นตอนที่ สอง เมื่อได้ไฟล์ I S O Image มาแล้ว คุณสามารถเลือกที่จะเขียนลง ดี วี ดี หรือ U S B Flash Drive ก็ได้ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้โปรแกรม Rufus ในการเขียนไฟล์ลง U S B ที่โปรแกรม Rufus เลือก U S B Flash Drive ถ้าคุณต้องการ U E F I สามารถเลือกได้ที่ช่องนี้ และเลือก ไอ เอส โอ Image ที่เพิ่งดาวน์โหลดมาจากขั้นตอนแรก ขั้นตอนนี้ใช้เวลาเขียนไฟล์ติดตั้ง Windows แปดจุดหนึ่ง ลง USB ประมาณ สิบหก นาที เมื่อโปรแกรมทำงานเสร็จ คุณจะได้ USB Flash Drive ที่สามารถติดตั้ง Windows แปดจุดหนึ่ง ได้ ขั้นตอนสุดท้าย การติดตั้ง Windows แปดจุดหนึ่ง ให้ใส่แผ่น ดี วี ดี หรือ USB บนเครื่องที่ต้องการติดตั้ง Windows และรีบูตเครื่องใหม่ ถ้าเครื่องไม่บูตเข้าแผ่นติดตั้ง คุณอาจจะต้องเช็คใน BIOS ว่ามีการตั้งค่าให้บูตระบบจาก ดี วี ดี หรือ USB แล้วหรือยัง โดยวิธีการในขั้นตอนนี้จะไม่เหมือนกันในเครื่องแต่ละรุ่น หรือถ้าเครื่องไม่เก่ามากนัก อาจจะมีปุ่ม Boot Menu เช่นในตัวอย่างนี้ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมา ผมสามารถกด เอฟ สิบเอ็ด และเลือกไปยัง ดี วี ดี หรือ USB ที่ได้เตรียมไว้ เมื่อบูตเข้ามาแล้ว คุณจะเห็นหน้าต่าง Windows Setup นี้ ให้เลือกภาษา รูปแบบเวลา และสกุลเงิน คุณสามารถให้ไว้เป็นค่าเริ่มต้นก่อน แล้วค่อยไปปรับค่านี้ทีหลังก็ได้ และกด Next กด Install Now ที่หน้านี้ให้ใส่ License Key ของ Windows แปดจุดหนึ่ง และกด Next จากนั้นให้ติ๊กเลือก I accept the license terms เพื่อยอมรับเงื่อนไขการใช้งานนี้ และกด Next ต่อมาเลือก Custom เพื่อติดตั้งระบบ Windows ใหม่ ขั้นตอนต่อมาให้เลือก Partition หรือ Disk ที่ต้องการติดตั้ง Windows ถ้าเป็นการติดตั้งครั้งแรก และมี Hard Disk เพียงตัวเดียว คุณสามารถกด Next ได้เลย แต่ในตัวอย่างนี้ ผมมีดิสก์อยู่ สอง ตัวบนเครื่อง ซึ่งก็คือ Drive ศูนย์ และ Drive หนึ่ง โดย Drive ศูนย์ นั้นมีอยู่ สอง Partition ซึ่งเป็น Drive ที่ผมเคยลง Windows ไว้ ส่วน Drive หนึ่ง นั้นเป็นดิสก์อีกตัวที่ผมใช้เก็บข้อมูลอยู่ โดยดูได้จากชื่อ Partition ที่ผมตั้งไว้ ผมต้องการติดตั้ง Windows แปดจุดหนึ่ง โดยล้างระบบเก่าที่อยู่บน Drive ศูนย์ ออก ดังนั้นผมเลือกที่ Partition นี้ และกด Delete กดโอเคเพื่อยืนยัน และลบ Partition ที่เหลือบน Drive ศูนย์ ออก ถ้าต้องการแบ่ง Partition ก็สามารถทำได้โดยเลือก Partition ที่ว่างอยู่ และกด New ใส่ขนาด Partition ที่ต้องการ และกด Apply แต่ในตัวอย่างนี้ผมไม่ต้องการแบ่ง Partition เพิ่มเติม ผมจึงเลือกที่ Drive ศูนย์ และกด Next ได้เลย จากนั้น Windows จะเริ่ม Copy ไฟล์ติดตั้งไปยังดิสก์ที่เลือก ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที Windows จะ Restart เครื่อง และเริ่มการติดตั้งระบบ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สิบสาม นาที ต่อมาให้ใส่ชื่อเครื่องที่ต้องการในช่องนี้ และกด Next ที่ขั้นตอนนี้คุณสามารถแก้ไข Settings บางอย่างสำหรับ Windows ได้ แต่ในตัวอย่างนี้ผมเลือก Use Express Settings ซึ่งเป็นการใช้ค่าเริ่มต้นไปก่อน และรอประมาณ สองถึงสาม นาที Windows จะให้คุณเข้าระบบด้วย Microsoft Account ในตัวอย่างนี้ผมจะสร้าง Local Account ขึ้นใหม่ โดยกด Create a new Account และกด Sign in without a Microsoft Account ใส่ Username ที่ต้องการ ใส่ Password และยืนยัน Password อีกครั้ง ที่ช่องนี้ให้ใส่ข้อความที่จะช่วยให้คุณนึก Password ได้เวลาที่ลืม และกด Finish Windows จะตั้งค่าต่างๆ และอัปเดตระบบ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาที และ Windows จะถามว่าต้องการอัปเดตระบบเป็น Windows สิบ หรือไม่ ถ้าไม่ต้องการก็ให้กด Not Right Now จากนั้นจะเห็น Desktop ตามนี้ ก็เป็นอันเสร็จการติดตั้ง Windows แปดจุดหนึ่ง ในตัวอย่างนี้ใช้เวลารวมทั้งหมดประมาณ สอง ชั่วโมง ขั้นตอนต่อจากนี้ก็อาจจะเป็นการ activate Windows ติดตั้งไดรเวอร์การ์ดจอ หรือฮาร์ดแวร์อื่นๆ การตั้งค่าระบบต่างๆ การติดตั้งโปรแกรม และการสำรองข้อมูล เป็นต้น สุดท้าย ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็ช่วย subscribe Channel ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไร สามารถโพสต์ไว้ได้ที่ด้านล่างครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ